พี่น้องครับวันนี้สิพากัน มาเปิดพิสดารครับหาด้วงพร้าวครับพี่น้องครับ หรือว่าหนอนต้นบักพร้าวครับพี่น้องครับหรือว่าต้นปาล์ม มาเบิ้งครับพี่น้องครับวิธีการหาสิเป็นจังได มาติดตามรับชมมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ด้วงเห็นปะ นี่ครับ เราต้องกีกออกสิ ขวดออกมาแล้วครับพี่น้องออกมาแล้วโอ้ย ขวด ออกมาแล้ว ไม่นี่ครับหลาย คนครับ ใต้อยู่คน มาจอเงาปาล์มครับ เมนูพิสดาร เรากีครับกีคน อู้ คน ออกมาแล้ว คนครับ นี่ตัวมันใหญ่เหรอครับพี่น้องครับตัวมันใหญ่เหรอ ตัวมันใหญ่ มันตัวน้อยมันนี่ ตัวน้อยครับนี่ มันหมักตัวมันสิ เคลียร์บ้างครับพี่น้อง จอกินน้ำมันนี่ คนครับพี่น้อง ครับ หลายว่าคุณ หลายว่า คนตัวน้อยมัน คน ที่จอคน บางคนเห็นแล้วโอ้ยใหญ่แยงครับอันนี้ของกินนี่พี่น้องเขาจะขายได้เนี่ยอุ้ยตัวน้อยไหมตัวน้อยหลายมัน ครับ กินมากๆคน มันไป คนครับ อุ้ยหลายครับ คนครับ ธรรมดา ขายแมันอยู่ ตามต้นงิ้วกันเป็น ส่วนมากก็ต้นอ้อยก็มีครับเป็นด้วงชุ่มกลายเป็นแมงกอกครับ กลายเป็นแมงกอก นี่ ด้วงพร้าว กินได้ครับพุ่น ครับ มาทาน หาไปเรื่อยครับ หาในยุคกินใส่ในยุคโควิดครับโควิด ให้กินมันอืด หมุนครับหมุนบ่ หวน หมุนเข้าไปแล้ว ออกมา อ้วนตุ้ย อ้วนไป เลยอยากว่าสปาด้วยครับเจ็บหลังปวดแอวมาหาผมจะปล่อยด้วงเผา ด้วงต้นปาล์มครับหมุน คน มักหมุนครับ คาดว่าเยอะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยครับ หน่อย ครับ ฟังแต่เสียงครับพี่น้องครับ กุดกัดกุดกัดกุดกัด เงี้ยว คนครับบุ้ย คนครับไต คน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แป๊บเดียวครับพี่น้องครับแป๊บเดียว คนหลายวะครับหลายวะ คนอุ้ย ห้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวคน ครับพ่อจะหาไปเรื่อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวชิมา ที่ตามบ้าจะได้หลายขนาดไหนครับพี่น้องครับ ขนาด2ขอนนะครับนี่2ขอน